เทศบาลตำบลบางเสาธงจัดแข่งขันศึกฟุตบอลสี่เส้าเทศบาลตำบลจังหวัดสมุทรปราการ โดยนัดชิงในครั้งนี้เจ้าบ้านเทศบาลตำบลบางเสาธงลงชิงกับเทศบาลตำบลบางพลีณสนามกีฬาศูนย์การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสมุทรปราการอำเภอบางเสาธง ในครึ่งแรกทั้งคู่ต่างเปิดเกมเข้าใส่กันทำให้มีจังหวะทำประตูกันหลายครั้งจบเกมการแข่งขัน 90 นาทีเสมอกันไป 0-0 ต้องดวลจุดโทษเพื่อหาแชมป์ประจำปี 2552 โดยเจ้าบ้านยิงแม่นกว่าชนะไป 5-4 คว้าแชมป์ศึกฟุตบอลสี่เส้าเทศบาลตำบลจังหวัดสมุทรปราการในปีนี้ไปครอง นอกจากนี้ยังได้มอบใบประกาศให้กับเยาวชนที่เข้าร่วมการอบรมเรื่องการเตะฟุตบอลกับเทศบาลตำบลบางเสาธง สำนักข่าว PNN News รายงาน